ดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่างต้นมาเสนอพ่วงข้างขายส้มตำไก่ย่างนะครับ เช้าวันนี้นะครับบรรยากาศดีได้โอกาสถ่ายคลิปตอนเช้าพอดีนะครับ วันนี้ ก็เป็นรถคันใหญ่นะครับ ขายของได้เยอะนะครับ เตาก็ใหญ่พร้อมด้วยครก <laughs> นะวันนี้เตรียมสากมาด้วยนะครับ พร้อมจะตำแล้วนะครับผมก็ <laughs> คันนี้ก็คันใหญ่ขนาดไหนนะครับคันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษเลย สั่งพิเศษเลยกว้าง เก้าสิบห้า นะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ไปไหนไกล จากในบ้านมาหน้าหมู่บ้านก็ขายอยู่ หน้าหมู่บ้านก็ตามประมาณนั้นนะครับ ก็ขายอยู่ ในหมู่บ้านเนาะก็เอาสั่งได้เต็มที่เลย พื้นที่ขายของไม่จำกัดว่าอย่างนั้น ก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ให้ดูข้างล่างก่อนนะครับ อันนี้ก็เอาวางอะไรก็ได้นะครับ ก็จะเป็นชั้นวางปกติตัวนี้ออกได้นะครับผมก็เวลาเปิดลังเปิดอะไรก็ อันนี้จะเป็นหากุญแจล็อกเอาเองนะ <laughs> ช่างไม่ได้แถมกุญแจให้นะครับ ที่เก็บของอลังการเริ่มเทิมเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้เนาะ แล้วทีนี้ก็อันนี้เหล็กไม้ไม้กั้นหรือเหล็กกั้นก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็วางปลาลงปลาร้าอะไรก็วางได้นะครับ วางลังนงลังน้ำอะไรก็ได้นะครับ วางได้ปกติเลยนะครับผม แต่ลูกค้าท่านนี้คันใหญ่แต่ไม่เพิ่มโช้คนะครับ ก็คือใช้ราคาเริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็โช้คหนึ่งคู่ ยางใหม่ล้อแม็กใหม่เหมือนปกตินะ คันนี้นะครับวันนี้อาจจะเลอะไปนิดนึง <laughs> เพราะฝนตกเมื่อวานนะฮะก็ งานเสร็จแต่ไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่าฝนตกวันนี้ได้โอกาสตื่นเช้ามาก็ ถ่ายทำให้เลยนะ ก็อย่างชั้นข้างบนก็มีตามราคาเริ่มต้นเลยนะครับคันนี้ก็ราคาปกตินะก็มีแถมให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนกันศาสตร์อ่านี่นี่มีนะ อ่ามีมีสองข้างนะครับ ลูกค้าซื้อเพิ่มข้างหนึ่งนะครับ ในราคาเริ่มต้นก็แถมให้เลยหนึ่งข้างนะครับผมคันนี้อ่า <coughs> เสียงก็ยังไม่ค่อยจะตื่นวันนี้ก็ยังหลับอยู่ <laughs> ช่างก็เล่นมุกไม่ค่อยได้วันนี้นะครับอ่าก็ประมาณนี้เนาะอ่า ก็อ่าด้านท้ายก็มีอีกหนึ่งอันนะเดี๋ยวจะให้ดูข้างบนก่อนเดี๋ยวสาธิตไปทีละอย่างวันนี้ค่อนข้างหลายรายการนะ ก็ฝั่งตรงนี้นะครับอ่าข้างท้ายก็มีนะครับ เอาไว้กันเตาเนาะกันกันฝนกันแดดอะไรก็ว่าไปนะครับผมคันนี้นะ อ่า ก็ ล็อกได้ม้วนได้ตามปกติเลยอันนี้ก็กันเวลาลูกค้า ท่านมาซื้อไก่ทอดหรือไก่ย่างก็ว่ากันไปตามนั้นกันโดนหัวนะก็ทำชายขึ้นมานะ ก็ ท่านท่านไหนไม่อยากได้ก็บอกนะครับอันนี้เดี๋ยวตัดออกได้นะครับก็ช่างจัดการให้นะครับ อ่าทีนี้ก็มาดูข้างล่างกันก่อนนะครับข้างล่างก็จะเป็นเตาถังน้ำมันทั่วไปอันนี้มีขายนี่มันมีแถมให้ในชุดเหมือนปกตินะครับคันนี้นะครับผมพร้อมด้วยตะแกรงสแตนเลสแบบนี้นะครับผม อ่าอันนี้ว่าจะเตรียมปลามาย่างแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็นถาดนะครับ พ่อค้าบอกว่า คันนี้นะครับวางตรงไหนก็ได้ไม่ต้องกั้นล็อกเพราะเนื้อที่เรามันเยอะเนาะ เนื้อที่เยอะก็วางแบบนี้นะครับวางแบบตรงไหนก็ได้อ่าแล้วก็ตู้ก็วางไปแล้วตำตำข้างนอกเสิร์ฟข้างนอกเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าว่าอย่างนั้นนะ ก็อีกคนนึงก็อยู่ฝั่งโน้นย่างคนนึงก็ อยู่ฝั่งนี้ตำนะช่วยกันนะจะได้ สบายไวๆนะอ่าอันนี้เป็นพัดลมนะครับปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้นะครับอ่าเหวี่ยงออกมาได้นะครับปรับสูงต่ำได้เลยนะครับเวลากลับบ้านจะเอาวางแบบนี้ไปก็ได้นะครับ นี่ นะครับผม ปรับสูงต่ำได้แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็อ่า สไลด์เอาเข้าออกได้นะครับตามต้องการที่ว่าจุดเตาอยู่เนาะหรือลูกค้าเอาถือออกกลับบ้านไปเลยก็ได้นะครับเอาแบบนี้นะก็ช่างจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ คันนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ส่วน อ่าข้างล่างโอเคเมื่อกี้เราอ่าบรรยายไปแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ฝั่งฝั่งด้านท้ายมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับอ่าเป็นประตูอีกหนึ่งบานนะครับคันนี้นะครับผมประตูสไลด์ข้างนะครับเอาไว้เก็บของเก็บอะไรก็หยิบตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่านะครับผม หลังคาปรับสูงต่ำได้นะครับผมปรับสูงต่ำได้ถอดออกได้เวลาขนย้ายไปต่างจังหวัดหรือว่าไปไกลๆไม่อยากขี่ยกขึ้นรถยนต์ได้เลยนะครับ คันนี้เป็นราคาเริ่มต้นเลยนะครับผมราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับเพิ่มความกว้างมานิดหน่อยนะครับผมแล้วกันศาสตร์มาหนึ่งข้างนะครับเท่านั้นจบเลยนะครับอย่าง อย่างพัดลมนี้นะครับก็ บริการให้ฟรีนะครับอย่างลูกค้ามีมีเตาเตาย่างมาก็บริการให้นะครับแต่ลูกค้าต้องเอาตัวนี้มานะช่างไม่มีให้นะครับ ไปหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับตามร้านอะไรมือสองหรือว่าเชียงกงที่เรียกกันง่ายๆนะครับเอามาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่ามันจะได้ทันงานนะครับผมก็บางที <laughs> งานเสร็จแล้วลูกค้ายังยังไม่เอามาเนี่ยเสียตังค์นะครับช่างเก็บตังค์เพิ่มนะครับ <laughs> ช่างไม่ได้ดูนะครับ <laughs> ช่างก็พูดไปตามตามความจริงเนาะเพราะว่าบางทีงานจบแล้วมาให้ทำเนี่ยช่างก็ต้องเรียกค่าค่าเสียเวลาเพิ่มนิดหน่อยนะค่าน้ำเด็กๆก็ว่ากันไปนะก็ถ้ามาพร้อมมอเตอร์ไซค์นี่ฟรีให้ทุกอย่างเลยนะครับงานเล็กงานน้อยเราไม่คิดตังค์นะครับแถมให้นะครับผมอ่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ใช้เหล็กเยอะนะอันนี้ก็ อ่ารวมตรงนี้ด้วยเมตรกว่าแล้วค่าค่าทำนะอันนี้เล่าให้ฟังนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากกับ หน้าที่การงานนะครับก็โอเควันนี้อ่าอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็ อันนี้ออกได้นะครับผมอ่าออกได้นะครับ ออกได้เหมือนปกติเลยนะครับ แล้วเวลาเวลาย่างอ่า ฝนไม่ตกแดดไม่ร้อนก็สามารถเก็บได้นะครับ เก็บได้นะครับเก็บได้ควันมันจะได้ขึ้นข้างบนนะครับ ควันขึ้นข้างบนท่านก็ไปหาซื้อไอ้ท่อท่อแอร์มาสวมได้เลยนะครับเอาตีโค้งไว้ทางไหนก็ได้มีขายทั่วไปนะครับท่อแอร์ที่ที่สวมขึ้นตรงนี้ไปเลือกไซส์ได้เลยนะครับผมตาม ร้านอะไรใหญ่ๆในห้างใหญ่ๆก็มีขายนะครับหรือร้านขายส่งก็มีนะครับแบบนี้นะครับผม ก็ โอเคน่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับวันนี้ก็ รถคันใหญ่ใส่ได้เยอะนะครับมัน ใส่ได้เยอะเลยนะ อันนี้เก็บให้ดูนะครับผม โอเคครับเช้าวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ ทำงานก็สบายๆก็พักผ่อนบ้างนะก็ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ช่างพูดไม่ค่อยไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ